ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันพุธที่ 27 สิงหานะครับ ก็ใครยังไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ พาเพลินไว้เลยนะครับ จะไม่พลาดคลิปและแนวทางต่างๆ ทางช่องนะครับ ดูคลิปใหม่ของทางช่องนะครับ ก็กดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ลาวพัฒนานะครับ วันพุธนะครับ ที่ 27 สิงหานะครับ ก็ 45 นะครับ 45 เน้น 4 นะครับ ต่อนะครับ 40 นะครับ 51 นะครับ 41 นะครับ 54 นะครับ 47 นะครับ 56 นะครับ 49 นะครับ 59 นะครับ ก็คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วโฆษณาขึ้นมานะครับ ก็รบกวนนะครับ อย่ากดปิด อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กดดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ